สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบการหา Shear Force Diagram แล้วก็ Bending Moment Diagram โดยวิธีการคำนวณมือและการใช้โปรแกรม Cvet Frame นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องหา reaction reaction กันนะครับ ไปกำหนด reaction ที่จุด support ก่อนนะครับ ก็ที่จุด support B ครับ จะเป็นแบบ roller ครับ จะมี reaction เดียวครับ A จะเป็นแบบ hinge นะครับ ก็จะมีสอง reaction กำหนดให้เป็น เอ วาย เอ เอ็กซ์ บี วาย ขั้นตอนแรกครับ ผมจะทำการ take moment เข้าไปที่จุด A นะครับ ให้เท่ากับศูนย์ ให้หมุนทวนเป็นบวก จะได้ บี วาย คูณด้วย สิบ ครับ บวกกับ ศูนย์ จุด บวกกับ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องยุบแรงกระจายนี้ให้เป็นแรงเดี่ยวกันนะครับ โดยการเอา เจ็ด ไปคูณกับ ศูนย์จุดสี่ ครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองแปด ครับ แล้วก็นำ ศูนย์จุดสองแปด คูณกับ ศูนย์จุดห้า ครับ ตรงนี้ต้องเป็นลบครับ เพราะว่า เป็นลักษณะการหมุนตามเข็มครับ ลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับระยะก็คือ สี่ ลบด้วย ศูนย์จุดหก คูณกับระยะก็คือ สิบ ครับ เท่ากับ ศูนย์ เราจะได้ค่า บี วาย ครับ ออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ครับจากนั้นเราจะหา เอ วาย ได้ครับ จากการสมดุล เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ให้ขึ้นเป็นบวกครับ จะได้ เอ วาย บวก บี วาย เท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า บวก ศูนย์จุดหก ครับ จะได้ เอ วาย อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปดหก ครับ ส่วน เอ เอ็กซ์ นะครับ เอ เอ็กซ์ ในแกนในแรงในแกนแนว x ครับ จะมีแค่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ เอ เอ็กซ์ ก็เลยจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด ไปเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาแยก ชิ้นส่วนของเฟรมกันนะครับ ชิ้นส่วนแรกที่เราจะแยกออกมาครับก็คือ เอ ซี นะครับ ชิ้นส่วนที่สองครับ ชิ้นส่วน ซี อี ครับ ชิ้นส่วนที่สามนะครับจะเป็นชิ้นส่วน E อี บี ครับ ขั้นต่อไปนะครับเราจะใส่แรงภายนอกเข้าไปนะครับ แรงภายนอกในที่นี้รวมกับแรง reaction ที่เราหาได้ด้วยนะครับ ที่จุด B ครับก็จะมีแรง reaction ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ครับ ก็จะมีแรงกระจายกระทำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตันต่อเมตรครับ เมื่อเราคิดแรงกระจายก็จะได้อยู่ที่ เมื่อเราคิดหาแรง point load ออกมาครับ ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ <coughs> หลังจากนั้นผมจะไปหา อ่า reaction ที่จุด E นะครับ ก็จะได้ในแกน x เนี่ยจะมี reaction พุ่งไปทางขวาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ครับ แล้วก็แกน y ก็จะมี reaction พุ่งลงครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ครับ ส่วนโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ที่ E ครับจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด คูณด้วยระยะก็คือ สามจุดห้า จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ โมเมนต์นี้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด มีทิศทางหมุนทวนเข็มนะครับ ต่อไปครับจะไปที่ ชิ้นส่วน ซี อี นะครับ โดยที่เราจะนำ reaction ที่เราหาเมื่อสักครู่ มาใส่ลงไปในชิ้นส่วน ซี อี เลยครับ ก็จะมีแรงขึ้นก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ แรงขึ้นทิศทางของ reaction เมื่อกี้จะสวนทางกันกับ อ่า reaction นี้นะครับ ทางนี้ก็จะพุ่งไปทางซ้ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด โมเมนต์ จากหมุนทวนก็จะเป็นหมุนตามนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าแปด เท่าเดิมครับ จากนั้นเราจะไปหาชิ้นส่วน เอ ซี กันนะครับ ที่ชิ้นส่วน เอ ซี ก็จะมีแรง reaction ที่กระทำ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปดแปดหก ครับ แล้วก็ แรง เอ วาย ครับ คือ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ เราจะได้ reaction ที่จุด C อยู่ ในแกน แนว X ครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด แปด ศูนย์จุดสองแปด เฉยๆ แล้วก็ reaction ในแกน Y ครับ ก็จะเป็นแรงลงมาครับ ที่ หนึ่งจุดแปดแปดหก ครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาไปเทียบกับ ชิ้นส่วน ซี อี นะครับ ก็จะได้ตรงนี้เป็นแรงขึ้น หนึ่งจุดแปดแปดหก แล้วก็ โมเมนต์ อย่าลืมคิดโมเมนต์ตรงนี้ โมเมนต์ที่จุด C ครับ ก็จะเท่ากับ เอ็ม ซี เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสองแปด คูณกับ ระยะก็คือ สาม แต่ค่าอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดสี่ มีทิศทางหมุนตามครับ มาทางนี้จะเป็นหมุนทวนแทนครับ ศูนย์จุดแปดสี่ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหก ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาหา อ่า SFD กันนะครับ เราจะแยกการหา FD แต่ element นะครับ ชิ้นนี้ ไม่มีแรงกระทำในแกน x ณ จุด B นะครับ ก็จะมีตรงนี้ shear force เท่ากับ ศูนย์ ครับ แล้วก็ที่จุด E ครับ จะมี shear force เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณกับระยะคือ เจ็ด ก็จะมี shear force อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ เป็นเส้นตรงแนวเฉียงนะครับ เนื่องจากเป็นแรงกระจาย ต่อไปจะเป็นการหา Bending Moment Diagram นะครับ ในจุดตำแหน่งนี้ครับ มีโมเมนต์เป็นศูนย์ครับ เนื่องจากเป็นจุด support แล้วก็ในตำแหน่งที่ E ครับ จะมีโมเมนต์เป็น ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ จะมีทิศทาง เอ้ย จะมีตำแหน่งอยู่ด้านลบนะครับ เนื่องจากเป็นการหมุนทวน เอ้ย หมุนทวนครับ ลักษณะของไดแกรมนะครับ จะเป็นลักษณะโค้ง โค้งคว่ำครับ ต่อไปจะไปการหา shear force diagram ของชิ้นส่วน ซี อี นะครับ ก็ณที่จุด C ก็จะมีแรง shear เท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดหก ลบด้วย หนึ่ง ครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดหก ครับ ที่ตำแหน่งด้านบนนะครับ ศูนย์จุดแปดแปดหก แล้วก็จะมาเปลี่ยนช่วงในช่วงนี้ครับ ก็จะระยะนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนช่วงก็คือเอา หนึ่งจุด ศูนย์จุดแปดแปดหก ครับ ลบด้วย หนึ่งจุดห้า แรง point load ที่กระทำด้านบนคาน ก็จะเหลือ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ครับ ก็จะเป็นลบ ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ลากมาครับ แรง reaction ที่ E ครับ ก็จะเป็นแรงสุทธิ ก็จะได้แรง หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ลบด้วย ศูนย์จุดหก ครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ครับ ก็จะจบที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ครับต่อไปจะเป็น Bending Moment Diagram นะครับ ณ จุด C ครับ ก็จะมี Bending Moment Diagram เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ ตำแหน่งอยู่ใต้ ไดอะแกรมนะครับ จุด E ก็จะมี Bending Moment Diagram อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ ตำแหน่งอยู่ใต้ไดอะแกรมเหมือนกันครับ จะมีการเปลี่ยนช่วงครับ เนื่องจาก shear force diagram มีการตัดศูนย์นะครับ ที่ตำแหน่งที่ตรงทางตำแหน่งที่สี่จากทางซ้ายครับ เราก็หาพื้นที่ใต้กราฟบริเวณนี้ครับ ในการนำเอานำเอา ศูนย์จุดแปดแปดหก คูณกับระยะก็คือ สี่ และบวกกับระยะแรกครับ ก็จะอยู่ที่ สอง สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ ครับ ลักษณะไดอะแกรมจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงครับ แนวเฉียง ต่อไปเราจะไปที่ชิ้นส่วน เอ ซี นะครับ เริ่มจากทางซ้ายนะครับ Shear Force Diagram จะลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ครับ ก็วิ่งไป จบที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองแปด ครับ Bending Moment Diagram ที่จุด A จะไม่มีครับ Bending Moment Diagram ที่จุด จุด C ครับ จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ โค้งคว่ำนะครับ ผิดนิดหน่อยครับ ตำแหน่งนี้ ลักษณะของไดแกรมนี้จะเป็นเส้นตรงครับ เนื่องจาก Shear Force Diagram มี ลักษณะเป็น เส้นตรงครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการใช้โปรแกรม Cvet Frame ในการคำนวณครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้นี้ลืมไปว่ายังไม่ได้เขียน Shear Force Diagram แล้วก็ Bending Moment Diagram รวมกันนะครับ เริ่มจากการเขียน Shear Force Diagram ก่อนนะครับ แรกเราก็สร้างโครงขึ้นมา ให้เหมือนกับ โจทย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลอก Shear Force Diagram ที่เราได้คำนวณแยกไว้นะครับ ก็จะเป็น พุ่งขึ้นมา ตำแหน่งนี้ครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สองแปด นะครับ ก็ Shear Force Diagram ของ ซี อี นะครับ ก็จะ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดแปดหก ครับ เป็น ศูนย์จุดแปดแปดหก มาถึงตรงนี้ ระยะเท่ากับ สี่ ครับ ตรงนี้ ลดลงไป กลายเป็นลบ ศูนย์จุดหก หก หนึ่งสี่ ครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ครับ จากนั้นก็ยาวจนสุดปลายคาน ตำแหน่ง ของ ชิ้นส่วน เอ ซี ครับ ก็จะ เริ่มที่ C ครับ จะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุด สองแปด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เขียน ศูนย์จุดสองแปด ยาวจะมาถึงตรงนี้ครับ ต่อไปเป็น moment bending moment diagram นะครับ Bending moment diagram ก็จะเริ่มที่จุด จุด B ครับ ก็จะเป็นศูนย์ครับ ยาวจนไปจนถึงจุด E ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ลักษณะเป็นโค้งครับ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ ไปดูที่ชิ้นส่วน ซี อี ครับ ก็จะเริ่มที่จุด E ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด เหมือนกัน แล้วก็จบที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ตำแหน่งที่สูงที่สุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ ครับ ไดอะแกรมเป็นเส้นตรงนะครับ ในส่วนของ เอ ซี ครับ เอ ซี ก็จะเริ่มที่ ศูนย์จุดแปดสี่ เหมือนกันครับ จะเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ เป็นเส้นตรงนะครับ เสร็จนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการใช้โปรแกรม Cvet Frame นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นการใช้โปรแกรม Cvet Frame นะครับ ก็ทางขวาก็จะเป็น Shear Force Diagram แล้วก็ Bending Moment Diagram ที่คำนวณมือมานะครับ เราก็จะมา กรอกข้อมูลครับ node จะมีทั้งหมด ห้า ครับ แล้วก็ Element ก็จะมี สี่ Member Set มี หนึ่ง ครับ node เป็นตันถูกแล้วครับ พิกัดของ node นะครับ เราจะกำหนดพิกัด node ตำแหน่งนี้ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ สูงขึ้นไป y จะเป็น สี่ ก็ตำแหน่งนี้จะเป็น ศูนย์ เหมือนกัน แล้วก็ เอ๊ะ ตำแหน่งเป็น ศูนย์ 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 สี่ ตำแหน่งจะเป็น ศูนย์ เจ็ด ครับ กระเถิบมาทางในแกน x ครับ ก็จะกระเถิบไป สี่ ก็จะเป็น สี่ ความสูงเท่ากับ เจ็ด เท่าเดิม แล้วก็นี้จะกระเถิบไปที่ สิบ ครับ ความสูงจะเป็น เจ็ด เท่าเดิม ตำแหน่งนี้จะเป็น ศูนย์ แล้วก็ สิบ ครับ ก็จะได้โหนดประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า ครับ ต่อไปครับจะไป กำหนดจุด support กันนะครับ จุด support จะอยู่ที่ node หนึ่งกับ node ห้านะครับ node หนึ่งจะเป็นลักษณะของ hinge นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง ส่วน ห้า ครับจะเป็นลักษณะของ roller จะมี หนึ่ง แค่ในแกน y ครับ หา ต่อไปครับเราจะกรอก element กันนะครับ element ก็จะเป็นง่ายๆครับ ก็เป็น หนึ่ง element แรกก็จะเป็น หนึ่ง ไป สอง node หนึ่งไป node สอง node สอง ต่อไป node สาม node สาม ต่อไปที่ node สี่ node สี่ ต่อไปที่ node ห้าครับ โอเคครับ ต่อไปครับการกำหนด material ครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นนะครับ เราจะไม่กำหนด material รอบนี้ ต่อไปครับ เราจะกำหนดแรง point load นะครับ แรง point load ที่กระทำก็จะมีกระทำอยู่ที่ตำแหน่ง C D แล้วก็ E ครับ ตำแหน่ง C นะครับ ก็จะ ทิศทางลงครับ เป็น หนึ่ง ตัน กระทำที่แกน Y ครับ ก็เป็นลบ หนึ่ง ตันก็จะเป็นลบ ที่ D ก็จะเป็นลบ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ที่ E ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดหก ครับ ก็จะได้ภาพตามนี้ครับ ต่อไปครับจะทำการกำหนด element load หรือว่าแรงกระจายนะครับ เราจะ element load จะอยู่ที่ สี่ ครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ต้องเป็นลบนะครับ เพราะแรงพุ่งไปทางซ้ายเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็จะได้แรงประมาณนี้ครับ เราจะทำการ process นะครับ แล้วก็ไปดูกันที่ shear force diagram นะครับ สังเกตว่าลักษณะของไดอะแกรมเท่ากันหมดทุกอย่างเลยครับ ไปดูกันที่ Bending Moment Diagram นะครับ ค่าเท่ากัน ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ